เผยภาพลับ เก้าสิบสอง ปี ถูกเทียบสาวไทยใหญ่ บ้านเกิดจังหวัดแพร่ น้ำตาลพิจักขณาอยู่ช่องสามทั้งชีวิต พบรักต่างค่าย แฟนทิ้งหนีเข้าป่าน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนศิลป์ นักแสดงสาวที่ผ่านทั้งงานละครทางช่องสามมานับไม่ถ้วน ชีวิตที่แม้จะไม่เป็นไปตามแผน แต่เธอก็เลือกคว้าโอกาสสำคัญในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งผลลัพธ์จากการตัดสินใจอนาคตในครั้งนั้น นำเธอมาพบกับมุมมองทัศนคติ และวิธีจัดการเรื่องราวในชีวิต เธอบอกว่าตอนเด็กอยากเป็นครูไปอยู่เชียงใหม่มาสามปี เพราะไปเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์เชียงใหม่ เราเกิดในครอบครัวรับราชการ เลยมีความรู้สึกว่าคงต้องรับราชการแหละ แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบเด็ก เวลาเล่นกับเด็กก็จะเป็นคุณครู แล้วที่เลือกเรียนศึกษาศาสตร์เอกภาษาไทย พอเรียนได้สามปี ก็ได้มาทำงานในวงการบันเทิง ตอนนั้นไม่อยากลาออก รู้สึกว่ามันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าคราวนี้มันต้องเลือกระหว่างความฝันกับโอกาส เราก็มองว่าโอกาสมันไม่ได้มาถึงตัวเราง่ายๆ ถ้ามันไม่ work เราก็แค่กลับไปเรียนใหม่ สุดท้ายก็เลยเลือกโอกาส ต่างกันกับสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะเป็น แผนชีวิตมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากการเป็นครูมาเป็นนักแสดง มันเหมือนกับเราต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ ฝึกนับหนึ่งใหม่ แล้วพอมาอยู่กรุงเทพ ตอนที่จะเลือกเรียนใหม่ก็ต้องชั่งใจมากๆ ว่าจะกลับไปเรียนครูเพื่ออนาคตไว้ไหม หรือเราจะมาลุยทางสายการแสดงไปเลย ปีแรกที่เข้ามาในวงการบันเทิงถือว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับเรามากๆ ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เรียนอยู่ชั้นปีสาม มันเหมือนเป็นความทุกข์ที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน ไม่เหมือนกับการอกหักที่หลายคนอาจเคยอกหักมาบ้าง ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมาอยู่ท่ามกลางแสงสว่างที่ใครก็สามารถวิจารณ์เราได้ เลยทำให้คนพบว่าลึกๆแล้วเราเป็นคนแคร์คำพูดคนเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนเครียดที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดหมดเลย ณ ตอนนั้นก็เป๋ไปหมดเลย กลับไปร้องไห้ โทรไปร้องไห้กับที่บ้านทุกวัน แต่พอเห็นว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงเรามาก เลยพยายามเข้มแข็งนับตั้งแต่นั้นมา ส่วนเรื่องความรัก เธอเผยว่าคือเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรัก ถ้าไม่นับ puppy love ในวัยเด็กหัวเราะ เวลารักใครก็จะมองไปเผื่อถึงอนาคต ไม่ใช่คบกันไปก่อนแล้วค่อยเลิก เราเบื่อกับความเสียใจ เพราะทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่ มันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด เราจะไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกทั้งของตัวเองและของคนอื่น แต่ว่าสำหรับความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาถึง เก้า ปีนี้ เราก็คาดหวังตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว เพราะคนนี้รู้สึกว่ามีแววที่จะไปต่อได้ยาว และเขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆ มันก็ค่อนข้างเป็นความรักที่โตเป็นผู้ใหญ่ เพราะเราไม่เคยมีแฟนโตกว่าขนาดนี้มาก่อน เรื่องที่คุยกันปรึกษากันก็ต่างออกไป แต่กลายเป็นว่านี่คือสิ่งที่เราตามหา และอย่างที่หลายคนรู้ว่าเธอนั้นเป็นสาวเหนือชาวจังหวัดแพร่ และเธอนั้นถูกเปรียบเทียบภาพหนึ่งที่มีอายุกว่า เก้าสิบสอง ปีแล้ว ซึ่งทางเจ้าของโพสต์คือเพจที่เป็นเพจของชาวจังหวัดแพร่ได้เผยว่า มีคน confirm มาแล้วว่าสาวงามเมืองแพร่ในยุคสมัยปัจจุบันน้องน้ำตาล นางสาวพิจักขณาวงศารัตนศิลป์ดาราและนางเอกชื่อดังของช่องสามสาวงามเชื้อสายบ้านวังหลวงตำบลวังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่เทียบกับแม่เตียวเจริญกุศลสาวงามใบหน้ารูปไข่ตาคมผมยาวเชื้อสายไทยใหญ่บ้านใหม่สาวงามในยุคอดีตของเมืองแพร่ในช่วงสมัยรัชกาลที่เจ็ดเมื่อกว่า เก้าสิบ ปีที่แล้ว